แบบว่าเขาจะให้แบบว่าคนเซียนๆน้ำช่ำมันก็มีหมอพยาบาลมันก็มีนะ แบบว่ามาด้วยอย่างเงี้ยมีฉีดยาชาแล้วก็ ให้นั่งเล่น iPad ก่อนเอา iPad มาล่อแบบไม่สนใจอ่ะ แล้วก็ชึก อะไรแต่พอจังหวะที่มันแบบหมดยาชาแล้วโอ้โห เหี้ย
ปวด
คุณมดบอกว่าผมไม่พอครับต้องเรื่องไฟฟ้าผมคิดว่า
ไอ้เหี้ย เหล็กไว้สัส
<laughs> หำเหล็กไอ้เหี้ย พูดเล่นนะ
ถอยไป เหล็กไฟฟ้าไอ้
แต่ตอนนั้นยายกูก็จะให้ตังค์กูไปตอนนั้นกูเด็กอยู่มาให้500บอกไปตัดเลยกูบอกไปครั้งแรกกูไม่เอาเงินเลยกูไม่เอา แต่ท้ายกูเลยได้
ใส่รมอเหรอ
กูได้ใช้เลเซอร์แทน เลเซอร์มันในนี่กว่าเรียกว่ามันไม่ขั้นตอนมันไม่เยอะกว่าแต่มันก็เจ็บเหมือนกันอยู่ดีตอนท้าย มาขีบเหมือนกันอ่ะโอ้โหสงสารพี่แกเลย เฮ้ยสลัดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย เขาบอกว่าคน
ไอ้เหี้ยสลัดอีกแล้ว
มันจะเจ็บ เออกูต้องเล่นแทงมิดใช่ไหมเนี่ย เอ้ย
แต่ว่าถ้าอยาก
ไอเด็กหัว
ตีแล้วได้โล่อ่ะก็ต้องเอาอีคีบแบบถ้าอีคีบตีก็ได้โล่
เอ้ยกูต้องเล่นแทงแล้วเนี่ยไอ้มันเลือกตัวอะไรกันวะ
เซตกล้ามใหญ่กลางไงเซตกล้ามใหญ่กลางไง
มันไม่มีตัวไอ้นี่เลยนะเว้ย
แล้วถ้ามึงอยากเล่นเลยก็เล่นเลย
จริงพูดถูก
โอ้โหเลย มึงโดนโยเพศมึงก็ตายแล้วกาลิโอเบ่งกล้ามใส่มึงอ่ะ
แล้วไงอะ กูอยากเล่นไอ้เหี้ย
กูก็จะเข้าไปกดอาให้มึงอ่ะ <laughs> นี่ เด็กขอบคุณมากเลยมันเป็นไรเอิร์ธ
มันจะไม่ใช่มันจะดูสะอาดกว่ามันอยู่ที่คนด้วยแหละ
ตะกี้เอิร์ธก้มดูของตัวเองครับมันลองดูว่าอันนี้
ไม่ใช่ ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยมันอยู่ที่คนเว้ยไอ้เหี้ยถ้าคนสกปรกมันก็มีเชื่อกูเถอะไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ย
นี่อะความสะอาดได้ แต่ก็ดีนะแบบว่าตัดสิมันก็ไม่ต้องทำแล้วไงมันก็แบบมันก็โอเคแล้ว
เออ <chuckles>
คือเหี้ยอะไรกูไม่รู้เลยแต่เพื่อนกูคนพุทธเคยเล่าให้ฟังเราถ้าเราจะคุยเรื่องกันนี้ไม่ได้แล้วมันจะออกอากาศไม่ค่อยได้เยอะถ้าเราคุยเรื่องกันนี้ แต่ว่าหลังลงไลน์นะ มีอะไรนะ
แต่มันสะอาด
คุณลืมสวัสดีครับพอ
แต่มันสะอาดจริงแต่มันสะอาดจริง
อันนี้
กูอะเคยเห็นหมอพูดอยู่
โอเคแสดงว่าถูกแล้วมันเป็นเรื่องไอ้เจ้าของวิชาคุณลินไม่มีแล้ว
อันคือไอเด็กโมโหละ <chuckles> พี่เรียนได้ไงวะโอ้ยหยิบตัวเล่นไม่เป็นอีกแล้วแพ้เว้ยแพ้เว้ย
เลี้ยงคีป เลี้ยงคีปอะเอิร์ธเลี้ยงคีปอะ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ให้คีปตัวหลังเล่นน้อยๆอะเอิร์ธฟังกูสิกูเล่นเป็น
เล่นไม่เป็นเว้ย โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
คีปตัวหลังเล่นน้อยแล้วค่อยพุ่งไปแล้วก็ วาง E ไว้ก่อนแล้วพุ่งไปคีปตัวเล่นน้อยแล้วก็พา E ใส่มาแล้วก็ฟิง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 ประมาณนี้ เข้าใจปะ
อ๋อคือ ไอ้นี่ป้าของพวกแรปเปอร์อะฟีนอะ
นั่นแหละ
เบบี้โบไวเวสานาวียูอา
แรปเตอร์แรปเปอร์มึงพูดแค่ ไม่โดนนี่ ไม่ค่อยชอบ skill มันหลบง่ายอ้าวผมเอาไว้นี่อย่างเดียวอะช่วย AD ตอนโดนใกล้ๆอะ บางครั้งใกล้ก็ช่วยไม่ได้
เด็ก ไอเด็กมันไอ้นี่ครับมันเด๋อครับ
เดี๋ยวเฮียนะครับมึง first blood โชว์ดิ เปิด
แค่
ป่าเราโดน
เอ้ย บอกว่ายังเจตั้งครรภ์บอกว่ายังเจผู้พัน บอกว่ายังเจมึงมัน มาเดน้อง
อุ้ยอุ้ยกล้ามเนื้อกระตุก
แล้วเหรอ
สลัดกับ พี่ดอนอย่าทำให้ผิดหวังขอร้อง อุ้ยโอ้โห
ออกเรื่องแสง อัคคีสลาตัน
นายเรียกฉันอยู่ใช่ไหม อาคีสลาตัน
ไอเหี้ย skin เนี่ย skin พ่อครัวไอ้เหี้ยแม่งถือขนมปังอ่ะ
มานาหมดแล้ว มานาหมดแล้วมานาหมดแล้วรับไม่ได้แล้วมานาหมดมานาหมด
รับไม่ได้
ตาก็บอก
กูไม่รู้อะไอตอนก่อนรีเมคกูไม่เคยเล่นตัวแม่งเลยเพราะมันโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โหเท่จะตายนะสปาร์ตา
มันเท่เว้ยแต่ตอนนั้นกูเบียวโอ้ไงมันเลงเว้ยระยะสุดท้าย
แต่หมออากาลิตอน rework แรกๆอะกันป้อมได้โคตรปัญญาอ่อน
อะ
ป้อมไม่เห็นไงใช่ปะ
ใช่เหรอ เห็นไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอไอ้เหี้ยมันปัญญาอ่อนจังวะงั้นน่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ ไอแอลมันก็อย่างงี้ปะช่วงแรกๆมันก็จะมาอะไรอย่างงี้ปะ
เออจริงๆแม่งจะปรับให้มันเก่งก่อนอะแล้วแม่งค่อยมา
เออช่วง เออ
nerf ไอ้เหี้ยกูก็ไม่เข้าใจมัน
ให้แบบคนให้แบบ
ให้คนเล่น
เราเออให้แบบโคตรโกงตัวละครนี้ไม่เล่นพลาด
เออ จะให้เล่นแบบสักหนึ่งสัปดาห์ดูก่อนถ้าโกงเกินแม่งเปลี่ยนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วไม่ต้องเอาแล้ว
ไอ้บ้า เหี้ย สุดไปไอ้เหี้ยกันป้อมได้ด้วยยิ่งกว่าวินวอยาวโอ้ย
ไอ้สัตว์หายตัวไปเลยไอ้เหี้ย แต่สารภาพแล้วกูเพิ่งรู้ว่าไอ้เนี่ย มันไอเนี่ยได้อะอะไรวะมันอีใส่เนี่ยได้อะ อากาลิอีใส่หมอกได้มารู้ตอนช่วงที่มาเล่นพีซีแรกๆอะไรเงี้ย
แล้วไม่ครับ เปิดฟังก่อนเลยพี่ตามมา แต่แป๊บนึงบอกก่อนว่า เฮ้ยตายอีกแล้วอ่ะ กู
โอ้โหปั่นโค้งไม่ทัน เมื่อไหร่จะมี skin โรนัลโดมา แบบเอ็กแชมป์โลกอะไรเงี้ยเอ้ยเอ็กบอลโลก
เอลิ ขอแค่มีตัวสตันให้กูอะ โรนัลโดอะไรเงี้ยเมสซี่อะไรเงี้ย
นี่อ่ะโอ้โหสุดระยะพอดี1 นาที เพดิออนเดินไปเจอหยีแล้วนะนั่นไงแล้ว เตะ
ทำอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ไม่ทันเข้าไฟอะไรเฮียเลือดจะหมดหลอดแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยกูรำคาญอะไอ้เหี้ย
เอออย่ากลับอย่ากลับมังกรมังกรจะเกิด
มังกรตัวนี้กินแล้วเป็นไตนะเพื่อน
ทำไมวะ
เอ็มเทค
ฮะ
เดี๋ยว
เมื่อกี้นั่งกลับแต่ทันกูน่าปล่อยให้ป่ากูกลับอะไม่น่าเลยไอ้เหี้ยรู้สึกผิดเลย โอเคป่ากลับไปแล้วไม่ต้องบอกมันว่ากลับ กูเงินเยอะเหมือนกันเนี่ย
3,000แล้วไงไอ้เหี้ย กูมี700ทำงานมาทั้งวันพี่ให้น้องหมดเลยนะน้องรู้ไหม
ถ้าไม่ได้นะ งอน
ทำไม่ได้นะ ไอ้เด็ก
ไอเอิร์ธ
คุยแบบไม่มีไอ้เหี้ยไปเถอะไป หนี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 
เอิร์ธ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 
จริงจริง
กันมาสิกันมาสิสู้
แหว บรรลัยการช่างชิบหายไอ้เหี้ย
สวยอยู่สวยอยู่ ต้องเดินเข้าเลน เปิดแล็บมาครับ เดี๋ยวดิ แล็บมาครับคืออะไรวะ
รู้กูไม่รู้ ยังเจตั้งครรภ์เปล่าเพื่อน
สั่นเปิดเอแต่กูสเตทฝ่าโทษทีแล้วคนละเวทมันคนละเกตว่าถึงมันดิมันทั้งหมดมันยังเด็กๆอ่ะกูฟังสิ่งหีตดยังมีสเต็ปกว่าเอาเป็นว่ามึงกลับไปเสพกันโดนกูเตะปากมึงบ่นว่าอยากรวยคุยและเป็ดปากไม่ได้หายกูแดกอย่าเสือกมาเอ็ดได้แกสันดานเหี้ยอย่าเอาเป็นแบบอย่างกูไม่ให้ respect กูมีแต่เย็ดเป็ดแต่กูฟ้องแม่มึงแน่ได้ฟ้องมึงแอบไปเย็ด
สวยสวยสวย เวอ ร์ อายอหยอ อะไปแล้วเจ๊เจ๊
กูไม่ได้ยินมึงเลยกูได้เพลงแล็บมาครับ
แล้วเจ๋งแล้ว เจ๋งแล้วเจ๋งแล้ว
ส้นตีนเอ็นชาร์ไอ้สัส มันก็เริ่มมีเทมตลกจัดเฮ้ยผมว่านั่งแบบนั่งยิ้มนะแบบพอพี่ต้าบอกมาครับแม่งก็มาครับจริงโอ้โหจินไอ้เหี้ยเอาป้อมล่างให้แตกดิหลายทีได้ปะไอ้สัส
วิกเตอร์วิกเตอร์เนี่ย โอ้ขอบคุณมากเพื่อนๆขอบคุณที่ปล่อยให้กู
พี่จ๋า pickaxe จะแตก เออพูดถึงไอ้นี่พี่ตับอยู่ปะเดี๋ยวรอจบก่อน ให้พี่ตับเล่นไฮแรงค์ก่อน
เออ
<laughs> ตลกจริงนะเว้ยว่านั่งเล่นนะ นั่งเล่นยังขำเลย เออเด็กใจ
โอ้โห
ตายสู้
เฮ้ยสวย สวยจริงเฮีย เฮ้ยสวย ไอ้เฮียเดี๋ยวนี้เตะเก่งเว้ย ไอ้เฮียเพื่อนกูแม่งเตะเก่งจัดเลย
สู้ สวัสดีครับกระโดดสู้ไม่ได้ใช่ขาเรียกอยู่ สู้ไม่ได้
กระโดดขาข้าง กระโดดขาข้างเดียวไงเพื่อน
โอ้ให้มันใช้แรงไว้เดินเนี่ย
และปิดและปิดและปิดโอ้ ไม่กลางปีกซื่อๆ ไม่เอาไหมเอาไหมเอาไอ้เหี้ยไหม เอาเด็ก
ไอ้บอลติดไฟมึงเคยให้ดูเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยอินเตอร์ซิมะอีเลเว่นอ่ะเอิร์ธ
มันรู้เหรอ เก่งแล้ว
มันไม่รู้มั่ว เตะโดน
รู้แล้วไง พี่ไม่แคร์ ขนาดน้องยังแบอยู่กับยังเจ
บอมใจ
ตั้งครรภ์ Go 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 Power Ranger
อุ้ยโอ้โหเตะสวยจัด ไอ้เหี้ย กลับบ้านได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เอาไปตัดลงได้ไงเล่นดี ก็เลยไม่เปิดเพลงละเปิดแค่ช็อตไมค์ครับพอตัดช็อตไมค์ครับออก
ถ้าแต่เป็นช็อตมึงเตะโรนัลโดไม่ใช่เหรอ เด็ก
สู้
ได้แล้วนะครับแต่ได้มึงกดคนเดียวไหวปะเนี่ยเพื่อน
หาย เฮ้ย
ที่จริงเราก็ขี้โม้นี่น่ะ จะบอกเลยยังเจผู้พันจะบอกเลยยังเจตั้งครรภ์
เออต่อ
เอาอะไรไอ้เหี้ยกูไม่มีเลือด สวยมากยังเจตั้งครรภ์ ว้ายเป็นป้อมือ
ไอจีบอดดิฟก็อ่านเอานะก็อ่านเอานะ
กูบอดดิฟ เออไอ้เหี้ยมิดทำให้ขนาดนี้เว้ยบอกบอดดิฟ
เอ้าไม่ทำอะไร
เข้าใจละ NP ไปไปไป อย่างเตะตั้งคันเว้ย
เจโยเจโย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือกี้ไม่กูไหลหน่อย มึงมานี่เลยไอ้ไก่
โอ้โหยังเจตั้งครรภ์
เสียว่าเพื่อนเสียว่าเสียว่า
แล้วบอกพวกกันนี่
นี่
แล้วเอไปสั่งคัง
แต่ดูสิ โอ้ไอ้เหี้ยกูแม่งตกมกตลอดเลยห่วย ตกมกจัด
โทษ
ไอ้เหี้ย
โทษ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 โอ้โหแล้ว double S นะครับเป็นของ AD ฮะและ support ของเขาฮะ
เฮียกดตอนเลยเดี๋ยวผมนั่งดูเฮีย